สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง FC พอพารวยครับพบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวเนาะ พบกับนี้รอบของ วันพุธที่ 28 ธันวาคม 2565 อีก 3 วันเนาะ อีก 2 วันก็สิ้นปี 65 แล้วมาดูกันว่าปี 6 สิ้นปี 65 ใครยังจะปังเนาะใครจะทำลายสถิติใหญ่ใจได้ มาดูในทางของวันอังคารก่อนครับใครเห็นใครปังเนาะ4หน่อย เฉพาะกิจครับ504ล่าง32พิเศษครับ396ล่าง47ปกติครับบนมา797ล่างมา19ปิดท้าย VP ครับ376ล่าง96 <laughs> แม่เป็นไงฮะพี่น้อง ให้96 VIP มันมาออกในรอบของพิเศษ96เนาะเด่น9มาโอ้โหเป็นไงครับ ต่ำไหมต่ำเลยเหนือสิ่งอื่นใด VIP ปิดท้าย96ตรงไหมฮะตรงๆอ้าว บอกแล้วนะว่ามันคนละรอบกันอะไรก็เป็นไปได้สำหรับฮานอยเนาะ อย่าไปบอกว่าเฮ้ยมันออกแล้วมันออกแล้วอะไรเงี้ยนะครับฮานอยอย่าไปคาดการณ์นะครับ อย่าไปเดาฮานอยนะครับอะไรก็เป็นไปได้สำหรับฮานอยเนาะช่วงนี้มันย้ำๆอยู่แล้วอ้าว ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังเนาะยายใจก็ปิดท้ายด้วย76กับ96ก็ปังไปรับเงินหมื่นไปโดยปริมาณเนาะก็ยินดีกับยายใจเด้อ FC ตัวยงเลยยายใจเนี่ยปรมาจารย์ฮานอยเลย ภาษาอีสานก็เอ่นว่าปอบฮานอย <laughs> อ้าวตามแต่พอดีครับพี่น้องหวยมีเข้ามีหลุดเนาะปังปุรุเยครับวิน396ครับเจาะ3296 1979 69ปังปุรุเย9ล้วนๆมาดูแนวทาง4น้อยมัดรวมครับในรอบวันพุธที่28ธันวาคมเนาะอ้าวใครจะเฮงจะปังต้อนรับปีใหม่กันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีเนาะเมื่อวานยายใจปังน่าดูรับเงินหมื่นแล้วรอบ VIP นะครับ วันนี้วันพุธมีลาวพัฒนานะครับสาวกลาวตำลาวก็อ้าวห้ามเผลอห้ามพลาดเลยทีเดียวเนาะ FC ที่กำลังเดินทางสู่ภูมิลำเนาก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อค่อยเป็นค่อยไปครับอย่าใจร้อน รถมันติดก็ต้องค่อยไปเนาะ มาดูแนวทางกันครับ วันนี้สายเบิ้ล ก็ยังปลอบใจไว้ให้อยู่เนาะ8844อ้าวลองดูนะ ระวังให้ดีนะเมื่อไหร่ที่แอดวาง88กับ2255เนี่ยมันจะลอยนะมันจะลอย11กับ00เนาะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นบ่อยๆเนาะ เด่นรอบนะครับเมื่อวานมาดีมากนะปิดท้ายด้วย96 96ก็มา2รอบเมื่อวานเนี่ยมา VIP กับพิเศษเนาะ VIP ให้96ตรงๆเมื่อวานนี้ก็ยินดีนำเนอร์ทั้ง FC ทางกลุ่มฮานอยและ FC ทาง YouTube ก็ดีเนาะ แอดมินเตือนเสมอว่าอย่าไปคิดว่ามันออกแล้วนะครับฮานอยอย่าไปคิดแทนนะครับอย่าไปคิดแทนฮานอยนะครับอ้าว ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วเนาะชุดนอกตารางก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้ว2255ติดสอยห้อยไว้เนาะอ้าวระวังให้ดีนะครับ ถ้ามาอย่างเงี้ยระวัง33ไม่เด้อเนี่ยมันจะโผล่มาแบบไม่แจ้งไม่เตือนเนาะ33ก็ดีครับ5298รับรองวิ่งทั้งวันวันนี้นะครับวันที่28พุธนี้วิ่ง4ตัวนี้5298นะครับว่าจะเป็นทั้งหุ้นและฮานอยก็ลองดูนะครับนำไปปรับใช้เนาะตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วครับ2ทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนานะครับเลขไหล641นะครับ แต่เจาะไม่ตรงกับเลขไหลก็ระวังนะจับเลขไหลไปด้วยก็ดีนะครับ4ตัวให้1ชุดครับ4ตัวนี้มีแน่นอนครับ641ส่วนตัวที่เจาะ ก็ตีให้เน้นให้หมดแล้ว3ตัวให้2ชุด4488เบิ้ลลาวพัฒนาเนาะรอบเมื่อวานให้88มันมา00เนาะรอบคราวที่แล้วโอ้เซ็งมากอ้าว4ตัวก็ลองวินดูที่ไม่เจาะก็วินดูเนาะเผื่อจะเฮงจะปัง ยังไงก็ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดนะครับ FC นำไปใช้แต่รอบที่ชอบตามแต่พอดีเนาะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ดูแนวทางแล้วก็แบ่งปันกดไลค์ให้แอดมินเพื่อเป็นกำลังใจนำเด้ออ้าวขอบคุณทุกท่านสุขสวัสดี